ไตระยะที่สองสามารถดื่มน้ำได้วันละเท่าไหร่มีคำถามเข้ามาค่ะ คำตอบก็คือสำหรับผู้ป่วยไตระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ค่ะที่ค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังสามารถที่จะดื่มน้ำได้เป็นปกติเลยค่ะนั่นก็คือวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรหรือว่าบางท่านมีออกกำลังกายหรือว่าทำงานกลางแจ้งอาจจะเพิ่มถึงสามลิตรต่อวันได้แต่น้ำที่เลือกดื่มขอให้เป็นน้ำสะอาดค่ะและก็เป็นน้ำเปล่านะน้ำที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสค่ะจะเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำแร่ก็ได้น้ำอุณหภูมิปกติทั่วไปก็ได้ก็คือดื่มวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรได้เลยเราอาจจะมีแก้วนะคะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิเพราะว่าบางท่านเนี่ยชอบดื่มน้ำอุ่นหรือว่าบางท่านชอบดื่มน้ำเย็นอ่ะแก้วเนี่ยก็สามารถเก็บอุณหภูมิของเราได้เราก็เก็บอุณหภูมิได้แล้วนอกจากนั้นนะคะแก้วเนี่ยก็ยังช่วยตวงด้วยว่าอ่าหนึ่งแก้วที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วอย่างเช่นแก้วนี้อาจจะอยู่ที่สักประมาณหกร้อยซีซีนะคะก็ดื่มไปเลยอ่ะสี่แก้วต่อวันนั่นก็คือได้ สองจุดสี่ ลิตรแล้วแล้วก็มีน้ำในอาหารอะไรแบบนี้เล็กน้อยอ่ะเราก็ได้ สองจุดห้า ลิตรต่อวันแล้วเราจะได้แบบว่าอ่าดื่มน้ำได้ปริมาณที่เหมาะสมยิ่งถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำได้อย่างพอดีกับที่ร่างกายเราต้องการต่อวันก็จะทำให้เลือดในร่างกายของเรานะคะไหลเวียนได้ดีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงไตได้ดีเมื่อไตได้รับเลือดไปเลี้ยงได้ดีนะคะไตก็จะแข็งแรงมากขึ้นค่ะและนี่ก็คือเป็นการดื่มน้ำที่เหมาะสมสำหรับไตระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตในระยะ สาม บี ระยะสี่แล้วก็ระยะที่ห้าค่ะที่ค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องไปดูแล้วล่ะว่าคนไข้เนี่ยมีปริมาณปัสสาวะมากน้อยแค่ไหนเป็นเคสที่แบบว่าอ่ะคุณหมอกำหนดน้ำดื่มให้เราแล้วดื่มตามที่คุณหมอกำหนดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอยังไม่ได้กำหนดให้เราก็ต้องไปตวงน้ำเอง โดยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆค่ะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่มีปัสสาวะแล้วถ้าเราไม่มีปัสสาวะแล้วเนี่ยเราก็สามารถดื่มน้ำได้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีปัสสาวะอยู่เราก็มีตัวตั้งต้นก่อนนั่นก็คือดื่มน้ำได้ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีต่อวันบวกกับค่าปัสสาวะเฉลี่ยที่เราตวงออกมาได้แนะนำให้ตวงไปเจ็ดวันเลยเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะคะยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มที่วันนี้ค่ะตอนเที่ยงของวันนี้ไปจนถึงเที่ยงของพรุ่งนี้คือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ปริมาณปัสสาวะออกเท่าไหร่จดบันทึกไว้แต่ละรอบออกมาได้เท่าไหร่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เท่าไหร่บวกรวมกันไว้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามรวมไปจนถึงวันที่เจ็ด ได้เท่าไหร่นะคะเราก็บวกรวมกันเสร็จแล้วก็หารเจ็ดเราจะได้ปริมาณปัสสาวะเฉลี่ยออกมาต่อหนึ่งวันค่ะได้ตรงนั้นออกมาแล้วเราก็มาบวกกับ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ยกตัวอย่างเช่นเราหารเจ็ดออกมาได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ซีซี เราก็บวก ห้าร้อย กับบวก เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็สามารถดื่มน้ำได้ต่อหนึ่งวันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี อันนี้ก็จะเป็นปริมาณน้ำดื่มที่สามารถดื่มได้ต่อหนึ่งวัน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยต้องไปคำนวณของตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนปัสสาวะออกมาไม่เท่ากันนะเราก็ต้องไปดูไปคำนวณของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เอ้ยตวงแล้วจดบันทึกแล้วคำนวณไม่ถูกนะคะ อย่างไรแล้วเนี่ยก็ส่งผลที่จดบันทึกไว้เนี่ยเข้ามาตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลย เดี๋ยวจะช่วยบวกลบคำนวณให้นะคะเนาะย้ำว่าเราต้องไปดื่มให้เหมาะสมกับระยะไตของเราด้วย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ส่งคำถามเข้ามาได้ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบแล้วก็จะตอบคำถามไปให้นะคะ และถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความรู้ในการดูแลอาหารผู้ป่วยโรคไตเพิ่มเติมแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้นะคะ รวบรวมสาระความรู้สำคัญไว้แบบครบถ้วนเลย ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ